สวัสดีครับ วันนี้คุณกำลังรับชม เค พี เอ็ม Gamer วันนี้เราก็จะมาเล่น map กระโดดชื่อ map ห้าร้อย Jump to Success อันนี้แหละ กับ บี พี ซี เอช นะครับ กับไอ้บิ๊กนั่นเองครับ ไปเริ่มกันเลยเถอะเอียด
อ่า
ไปเถอะมา เออเออมาเถอะ ไม่ต้อง ที พี มานะ
จบ จบ
save เลยครับ save เลย
อ่า อีกแล้ว
ที พี มาเถอะ ที พี
อย่าเพิ่งอย่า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 คิดถึง
มา save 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 map save
ตาย ตายพวกตายพวกตาย เออ เฮ้ย
โอ้ย คืออย่าให้คลิปมันนานเถอะเร็วๆ มา save ดิ
เสร็จแล้ว เอาเอาเอาเสร็จแล้วเมื่อกี้
นอนนอนนอน จนจน
นอนแล้ว
จนกว่ามันจะเช้า อย่า อะไรก็
เอาเอา
มิงกะลาบารัสเซีย ปั๊บปะปั๊บปะ part นี้คงยาวอยู่นะครับ ถ้าไอ้บิวมันไม่กวน
อีกแล้ว
ไม่ต้องร้องอะ
อีกแล้ว
ตาย โอ้
หลายครั้ง
เรา ตายแค่ครั้งเดียวเอง ไปเลย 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 Jump to succeed หนึ่ง คลิปเราต้อง succeed หนึ่ง ปรับค่ำ นอน
ไอแอมก็จัง
I am คนล็อกมาแล้ว ให้ตก เอ้ย ตกอีกแล้ว โอ้ วันนี้เราก็จะมาเล่นนะครับ เราก็จะมาโชว์เทพนี้ ด้านนี้นานนะครับ ได้นะครับ ได้ โชว์เทพได้แล้วนะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆ เราก็อยากโกง เอ้ย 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 ตก เออ ควัก
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ปรับเช้า นอนยัง
เชื่อ
โชว์เทพในด่านนี้นะครับ ด่านนี้เคยเล่นนะครับ
เชื่อ
ไอ้ ตก
ลืม
เรา
อ้าอีกแล้ว
บิ๊กดูดิบิ๊กบิ๊กไอ้บิ๊กดูดิ
อ่ะ
ไม่ต้องดูหรอกเราตายละ
อยู่บนหลังคา ฮะ
ออกก่อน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  ไปทางนั้นก่อนไปทางนั้นไปทางนั้นอ่ะ
อ้า เฮ้ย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 
<laughs> โดดโดดโดดดูดูนี่ดูนี่ดูนี่ บิ๊กดูก่อนนี่เอามาละ อย่าพึ่ง ไปก่อนเลยครับ ไม่ครับไม่ครับ
เอ๊ะ ขานะ เฮ้ย
ไม่ต้องเอาขึ้นให้ได้ อย่าเปิดนะ
ไม่น่ากระโดดรัวเลย
ได้แล้วครับ ที พี มาเถอะเดี๋ยวเรา ที พี ให้ นอน safe house ไม่นอนละ ไม่นอนละ เอ่อ
นอนแล้ว
อ้าว เฮ้ย ที พี มาทำไม นอนครับ นอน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  เช้าแล้วครับ เช้าแล้ว
ยังไหว
โทษ
อ้าอีกแล้ว
อีก
เยี่ยมกับฉันได้
เหรอ
ยังไหว
เรายังไม่ตายเลยเฮีย
ไม่ตายบ้าแหละ
เราอะ
เชฟเชฟ
เราขั้นเทพบอ
เชฟ
โม้ปะ
เชฟ
อ้าว
อ้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่น่า นั่นแหละ
บินลมบินไปบินหนาวกันภัย
ฉัน รู้นำทาง
ที่บิ๊กกำลังจะวิ่งไป
อัพอึ๊บอัพ
ก็ save นะครับทุกท่าน แล้วก็ตื่นนะครับ เฮ้ย ผ่านอีกด่านหนึ่ง part
เป็นเอาไว้นะ เอาเข้ามา เชฟโอเคเจอ เออเชฟ เฮ้ย
เซิร์ฟไหนไม่แหลกอะ
เฮ้ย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 
ผ่านแล้วก็จะตัดคลิปนะครับ เออ ผ่านแล้วก็จะ อัดคลิปนะครับ แล้วก็อัด part สองนะครับ ผ่านแล้วก็อัดแล้วนะครับ จบนะครับ part แรกจบ part สองนะครับ